สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายสุขุชนที่รักฮักแพงกันนะครับผม ทักทายกันพี่น้องปองปายสุขุสุคนในมื้อเช้านะครับแต่เช้าแต่เช้า บรรยากาศตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ แลนเมื่อยนะครับหอบเลยพี่น้อง อากาศเย็นหนาวนะครับไม่ต้องห่วง มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับยามเช้านะครับสดชื่นสดใส แจ่มใสเบิกบานนะครับ แจ่มใสเบิกบานยามเช้านะครับผมพี่น้อง บรรยากาศก็ หบหวนไปด้วยธรรมชาตินะครับตามท้องรุ่งท้องทุ่งตามทุ่งนานะครับ โอ้ย อากาศเย็นนะครับหนาว ฮ้อนหอบนะครับนี่บรรยากาศอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ยามเช้าเช้า พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆนะครับพี่น้องตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ มันก็บ่มีอย่างหลายพี่น้อง พี่น้องผมไปสุขุสุคนได้รับชมรับฟังรับฟังกันเลยครับ อากาศบรรยากาศนะครับยามเช้าแต่เช้าแต่เช้า อันนี้นี่ครับเจอครับไอ้ต้นสมเสียวนะพี่น้องเนาะ ต้นสมเสียวอันนี้ไปใส่ต้มปูต้มปลาได้เลยครับสมขนาดเลยครับ แทน แทนสมเลยนะครับ ต้นสมเสียว หมอกเต็มไปเลยยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า สวยสดงดงาม ตามท้องเนื้อผ้านะครับ ที่ธรรมชาติสั่งสรรค์มานะครับ มันเป็นหมอกนะครับ หมอกยามมื้อเช้าหมอกหนาลง เย็นนะครับ ลุกขึ้นมา ตีตีห้านี่ห่วยโอ้ยพี่น้องเย็น อากาศยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศตามท้องทุ่งนานะครับ มันก็บ่สวยบ่งามคือจัง หน้าฝนนะพี่น้องเนาะเป็นหน้าแล้ง ตอนนี้มันเข้าช่วงหน้าแล้งนะครับ คือ ปลาย ปลายหนาวแล้วครับ ใกล้จะเบิดความหนาวแล้วครับ เดือนสาม ห้ำห้อยเข้ามาแล้วครับ ห้ำห้อยเข้ามา นี่นะครับ บรรยากาศ พี่น้องดูพระอาทิตย์ขึ้นสดใส แจ่มใสโล่งนะครับ สบายหูสบายตาสบายใจนะพี่น้องเนาะ เพราะมีอย่างไรครับแถวบ้านนอกเขาก็มีปลูกมัน ปลูกยางแหน่ ได้กรีดยางขายแหน่พอได้ใช้ได้สอยนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละวันก็ได้ แบบบ้านๆนะครับ สวยสดสดใส ยามเช้าๆตื่นขึ้นมานี่อากาศเย็นสบายนะครับสะบั้นสักหน่อยพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้อยู่ได้ส้มกัน เอาคลิปนี้บันนี้มีอย่างไรนะครับผมอำลาพระจากพี่น้องปองปายสุขูสุคน ที่รักฮักแพงขอขอบบุญขอบคุณที่ว่าเบิ่งรับชมรับฟังกันนะครับผม อำลาพระจากพี่น้องปายสุขูสุคนครับผมสวัสดีครับ